ต้อง ขอโทษทุกคนมากๆค่ะ ขอโทษกับที่ผ่านมาขอโทษท่านอดีตนายกแล้วก็ครอบครัวนะคะ แล้วก็ขอโทษเฮียฮอค่ะ ขอโทษ หลายๆฝ่ายแล้วก็ต้องขอโทษพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยที่ ที่ณครั้งหนึ่งศิลปินคนนี้ ได้เคย พูดจาผิดพลาดไป แล้วก็ณวันนี้ก็ได้ ได้บทเรียนแล้วนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณพี่เนนแล้วก็เฮียมากๆเลยที่ ที่อบรมแล้วก็สั่งสอนศิลปินคนนี้อย่างดีค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้จะมีมาตรการอะไรหรือเปล่าคะพี่เน
นะครับ
มาตรการอะไรที่แบบลงโทษ
คือทางใบเตยเนี่ยเราก็เรียกมาพูดคุยตั้งแต่วันแรกๆแล้วนะครับว่าการให้สัมภาษณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดว่ามีชื่อของบุคคลที่สามเข้ามาเนี่ยผมไม่อยากจะให้กล่าวพาดพิงนะไม่ว่าจะเป็นในมุมดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่นะฮะเพราะปัจจุบันนี้นะครับ การที่พูดออกไปเนี่ยแม้น้องเขาจะมีทัศนคติที่ดีต่อทุกๆคนนะครับแต่บางครั้งก็ต้องประเมินสถานการณ์เหมือนกันนะครับว่ามีผลกระทบกับความรู้สึกของคนส่วนใหญ่หรือไม่อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่เหตุการณ์ที่ผ่านมานะก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะฮะของทางตัวน้องเองนะครับแล้วก็ค่ายเพลงด้วยที่จะต้องดูแลกำกับนักร้องในค่ายในสังกัดนะให้มีความระมัดระวังมากขึ้นในเรื่องของการสัมภาษณ์ครับ